ที่ประเทศของเขามันไม่มี Tattoo แบบนี้ครับแล้วเขาเดินไปไหนมาไหนคนแบบอยากได้แบบเขาแล้วไม่สามารถทำได้เขารู้สึกภูมิใจมากครับที่เขาเขาได้มันไป
อืม ใช่ ผมเคยได้ยินว่าคุณปฏิฐานว่าถ้าเกิดคุณจะเป็นช่างคุณจะทำแต่นาแนว NEO-THAI อย่างเดียวเงี้ยเหรอ
ผมเคยคิดเอาไว้ตอนแรกว่า
อืม
ถ้าผมจะเป็นช่างเนี่ยผมอยากทำงานไทย
มาสวัสดีครับชาวบราเตอร์ตอนนี้อยู่กับช่างแจ็ค Release นะสวัสดีครับแจ็ค
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ปอสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับต้องบอกไว้ก่อนว่าจริงๆอ่ะผมเจอกับแจ็คมานานมากแล้วนะฮะแล้วเราก็คุยกันตลอดเวลาในเวลาจะทักว่าเออมีคิวไหมให้สัมภาษณ์อะไรเงี้ยแล้วก็ช่วงที่อยากจะสัมภาษณ์แจ็คจริงๆช่วงนั้นเนี่ยก็คือช่วงช่วงนั้นแบบเป็นช่วงโควิดจัดๆเลยแจ็คก็บอกว่าเฮ้ยไม่สะดวกนะครับพี่เพราะว่าช่วงนี้มันโควิดอยู่สังเกตได้นี่ช่วงนี้ยังใส่แมสอยู่เลยนะฮะแต่ว่าในเรื่องของความสะอาดความปลอดภัยนี่ของเขานี่ของจริงนะ
<laughs> ครับคอยแฟนคอยดูแลให้ครับ
อ๋อแฟนคนนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
เป็นนางพยาบาล
ใช่ครับ
มีหน้านี่ที่ร้านนี่โอ้โหสะอาดสะอ้านนึกว่าอยู่โรงพยาบาลสินี่นี่ดูดิมีแบบว่าตู้เตอร์นี่คือตู้อะไรนะ
ตู้ sterile ครับก็จะ
ตู้ sterile ใช่ไหม
ใช่ครับก็จะฆ่าเชื้อพวกยู
ก็คือเอาไว้ทำความเออเอาไว้อบ
วี พวกอะไรใช่ครับ
อบ ยู วี พวกอุปกรณ์อะไรต่างๆฉะนั้นเรื่องความสะอาดที่นี่นี่สุดยอดอยู่แล้วนะต้องบอกไว้ก่อนว่าที่ผมอยากคุยกับแจ็คเนี่ยตั้งแต่ตอนแรกเลยเนี่ยเพราะว่าด้วยสไตล์ของแจ็คน่าสนใจมากนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ชอบงาน
ใช่ครับ
NEO-THAI คือเราเองเนี่ยไปหาช่าง NEO-THAI มาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วล่ะนะฮะหลายคนแล้วก็แต่ละคลิปเนี่ยก็คือมีคนเนี่ยดูเยอะมากผลการตอบรับในเรื่องของ NEO-THAI เนี่ยดีมากแต่ของแจ็คเองเนี่ยสไตล์ของเขาเนี่ยก็จะแตกต่างจาก NEO-THAI คนอื่นๆนะคือของเขาเนี่ยมันจะมีความดุดันความแข็งแรงรวมถึงบางครั้งเนี่ยเขาทำแนวเผ่าอะไอเผ่าแบบเหมือนกับแบบเดอะร็อกที่เราเห็นนะนะเผ่าเมาลีเผ่าอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นสไตล์ของ NEO-THAI พอถ้าเกิดไปสังเกตจริงมันเหมือนเกราะนักรบโบราณเนาะแต่พอไปดูจริงๆแล้วเนี่ยเนี่ยดูดิคือเส้นสายเนี่ยมันเป็นงานไทยหมดเลยอะแล้วก็มีช้างด้วยนะครับแล้วนี่เป็นนักรบใช่ไหมฮะนักรบไทยเลยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับนักรบใช่ครับ
ใส่หมวกนะฮะเนี่ยเห็นไหมคือมันเท่มากเลยอ่ะผมอยากนะใครก็ตามที่มีความรู้สึกว่าเออชอบแนวเมาลีอยากสักงานเผ่าอ่ะเฮ้ยลองคิดนิดนึงว่าเอ้ยเราคนไทยนี่หว่าสักเป็นแนวแบบ NEO-THAI เขาเรียกว่า NEO-THAI เมาลีเอ้ยไม่ใช่ NEO-THAI เผ่าเออต้องอย่างนั้นเนาะอันนี้ถือว่าเป็นยักษ์ใช่ปะ
ได้ครับ ใช่ครับเป็นยักษ์
นี่คือแบบว่าเป็นไฮไลท์ของตัวของแจ็คเองเลยนะสักยักษ์เนี่ยโห เฮ้ยโคตรเท่เลยอะ
ทำสิบเอ็ดวันติดครับ
สิบเอ็ดวันติด
ใช่พอเขาทำที่คอเสร็จแล้วเขาก็อยากได้ตรงนี้ตรงด้านหลังเพิ่มแล้วก็หัวไหล่เพิ่มเพราะว่าช่วงโควิดเขามาไม่ได้แล้ว
อ่า เออ
เขาแบบรู้สึกว่าแบบเขาอยากสักมากแล้วแต่มันทำไม่ได้พอหลังจากโควิดเขามาได้แล้วเขาก็รวดเดียวเลยครับ
เออ เห็นแล้วแบบ อยากมีบ้างอะเท่มากอะ
เขารู้สึกว่าที่ที่ประเทศของเขามันไม่มี Tattoo แบบนี้ครับแล้วเขาเดินไปไหนมาไหนคนแบบอยากได้แบบเขาแล้วไม่สามารถทำได้เขารู้สึกภูมิใจมากครับที่เขาเขาได้มันไป
อืม ใช่ อันนี้แจ็คลองเล่าได้ไหมว่าวิธีการ create งานสไตล์เนี้ยของเราเนี่ย NEO-THAI เป็นเป็น black and gray อย่างเงี้ยที่ดูมีความดุดันขนาดเนี้ยเราเราใช้อะไรเป็นหลักในการดีไซน์มั่ง
ผมต้องการให้ layer ชัดเจนครับ
อืม
ดำสุดกับสว่างสุดครับความลงตัวของของจังหวะเนี้ยเวลามันอยู่ด้วยกันแล้วมันทำให้รูปดูดูเคลียร์แล้วดูชัดเจนครับ
แล้วก็งานก็ oversize ไปเลยเนาะอืม
ใช่ครับใช่ต้องการให้ให้มองจากระยะไกลก็ยังชัดเจนอยู่
ใช่ใช่อืม
ครับ ค่อนข้างให้อิสระกับกับงานครับแบบมันไม่สามารถมันไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นโครงสร้างแบบนี้โดยเฉพาะ จะมันสามารถไหลไปได้เรื่อย
อืม คือคือแจ็คดูสรีระของของลูกค้า
ๆของลูกค้า ใช่ครับ
แล้วก็บางบางจุดน่าจะ freehand เลยนะเผลอๆอ่ะ
ใช่ครับใช่
ใช่ไหมเออ
ใช่ครับเราจะดูให้มันเหมาะกับช่วงนั้นๆเพื่อส่งเสริม
ไอ้ body เขาอะ
ตำแหน่งใช่ใช่ครับ body
แล้วอยู่ดีมามาเริ่มสักได้ไงอะครับ
เริ่มจาก ชอบ Tattoo มากๆครับแล้วก็อยากสักดูงานของพี่บัมแล้วก็ติดต่อพี่บัมไปอยากสัก
บัมอีซี่ Tattoo
ใช่ครับอยากสักกับพี่บัม่
อา
ครับแล้วก็คุยกันเรื่อยๆครับจนผมเองไปไปเจอเครื่องที่พี่บัมเขาขายขายในเว็บไซต์ผมก็เลยขอซื้อพี่บัมแต่ว่าพี่บัมมันไม่ขายให้เพราะผมผมสักไม่เป็น
เออ
<laughs> ผมผมก็ตื้อตื้อจนแกขายให้ครับวันที่ไปรับเครื่องเนี่ยผมก็ถามแกว่ามันใช้ยังไงพี่บัมก็ถามผมว่าสนใจเรียนไหมเดี๋ยวสอนให้
เออ อ๋อนี่คุณเป็นลูกศิษย์บัมเหรอเนี่ย
ใช่ครับ
ไอ้เจ๋งว่ะคือตอนแรกไม่คิดว่าจะเป็นช่างเลย
ไม่คิดเลยครับแค่ผมแค่ชอบ Tattoo มากๆอยากมี Tattoo อยู่บนตัวแค่นี้
ผมเคยได้ยินว่าคุณปฏิฐานว่าถ้าเกิดคุณจะเป็นช่างคุณจะทำแต่นาแนว NEO-THAI อย่างเดียวเงี้ยเหรอ
ผมเคยคิดเอาไว้ตอนแรกว่า
อืม
ถ้าผมจะเป็นช่างเนี่ยผมอยากทำงานไทยแล้วผมจะทำให้ได้ในวันหนึ่งครับ
อ่า อ๋อโอเคถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เคถ้างั้นเดี๋ยวมาดูอีกแนวหนึ่งที่คุณทำเนี่ยหลายคนอยากจะรู้ว่าเออแนว
ใช่
NEO-THAI ของช่างแจ็คเนี่ยจะแตกต่างจากแนว NEO-THAI อื่นๆยังไงแต่วันนี้เนี่ยแบบของเรานี่นะฮะมาแบบเป็นงานสีด้วยนะแล้วก็มีงาน black and gray ด้วยและที่สำคัญหมอนนท์สวัสดีฮะ เชิญเลยครับเชิญเลยครับเอามามามายืนกันหน่อยนี่ งงไหมทำไมผมถึงเรียกหมอนนท์ ไม่ใช่หมอดูนะฮะ เป็นหมอทำฟัน
ครับผม
ในคลินิก
ใช่ครับ
ขอโทษนะหมอเดี๋ยวผมขอติดติดนี่ให้หมอก่อนลูกค้าก็เห็นนะดิคนไข้ก็ต้องเห็น
ก็เห็น ก็เห็นเห็นเป็นปกติครับ
แล้วเขาไม่ตกใจเหรอว่าเฮ้ยหมอทำไมสักเยอะแยะ
ก็ไม่ได้ขนาดนั้นครับ
เหรอหรือเขารู้อยู่แล้วว่าคุณน่ะว่าคุณมีรอยสัก
นะครับ เขาก็รู้รู้อยู่แล้วครับในในบางในบางกลุ่ม
มีแบบเอากลุ่มที่แบบว่ามาแล้วแบบไม่รู้ว่าหมอมีรอยสักแล้วมาเจอเคยเห็นแบบมีแบบตกใจแบบช็อกช็อกบ้างไหม
มีบ้างนิดๆหน่อยๆนะแต่ไม่ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นครับไม่ถึงขนาดนั้นอ่าครับผม
โอเคโอเค อ่าอยู่จังหวัดอะไรฮะ
ระนองครับ
อยู่ระนองนะทุกวันนี้ก็เป็นเป็นช่างสักเอ้ยไม่ใช่เป็นช่างสักเป็นหมอฟันอยู่ที่ระนองอ้าวโอเคถ้างั้นเดี๋ยวมาดูงานอ่ะแจ็คมาเลยฮะมา
ใช่ เป็นหมอฟันเป็นหมอฟัน ครับผม ครับผม
ครับผม
มาดูปกติคุยแต่กับช่างสักนะ
<laughs>
เลยจำเป็นช่างนะขยับมาทางนี้เลยครับผมอ่ะมา
ครับผม
ถอดเสื้อเลยไหมหรือว่า
ถอดเลยไหมได้ได้อ่ะ
ใช่ครับเพราะว่า
ได้ครับได้ครับ
โอเค
ชิ้นชิ้นแรกอยู่ตรงหน้าอก
อ๋อโอเคอ่ะถ้าหมอถนัดถอดก็เชิญครับ
ได้ครับผม
อ่าโห หมอปั่นแล้วนะ โอ้อ่ะมา
ก็รอยแรกนะครับตรงที่อก
ครับ อ่า
อ่าจะเป็นเลขเลขเก้า
อันนี้คือเป็นเลขเก้า
ใช่เลขเก้ากับพญานาคพอมาที่สองก็จะมาด้านนี้ก่อนก็จะเป็นตัวนิลพัท
นิลพัฒน์
ในในรามเกียรติ์ก็มีกะโหลกนะครับแล้วก็มีข้างในนะครับก็
ครับ อืม อ๋อมีนี่ด้วย
อันนี้คือชื่อ
พวงมาลัย
อ่าสักสักตามคุณแม่เพราะว่าคุณแม่ชื่อพวงรัก
อ๋อแม่ชื่อพวงรัก
ใช่ก็เป็นพวงมาลัยดอกรักอ่า
อ่านี่สักให้แม่
ใช่ครับอ่าอันนี้ก็เป็นรูปปั้นที่ชอบครูสลิปอันนี้ก็จะเป็นเทวดาประจำตัว
โอเค อืม ของคุณเองคุณรู้ได้ไงอ่ะ
ใช่ครับ ก็อันนี้ก็แบบเป็นเป็นความเชื่อพอเสร็จข้างซ้ายเสร็จปุ๊บก็เป็นเป็นโปรเจกต์ใหญ่กันด้านหลัง
อืม โอเคแต่ผมชอบไอ้งูตัวนี้มากเลยเนี่ยเนี่ยงูเนี่ยดูดิเท่ดีอะดำแล้วก็ไม่ต้องอะไรมากเลยนะอันนี้คือเราตั้งใจให้เป็นอย่างนี้เลยใช่ไหมแจ็คลายตรงเนี้ย
ใช่ครับใช่ครับ
เออตอนนั้นตอนนั้นก็เป็นนักศึกษาอยู่ป่ะตอนที่มา
ไม่ไม่ครับตอนเป็นนั้นเป็นเป็นหมอฟันแล้วครับ
เอาไปหมอฟันเรียบร้อยแล้วเหรอโอเค
ถึงเริ่มสักครับ
แล้วก็มาโปรเจกต์ข้างหลังนี้นี่
ครับ
อันนี้เป็นพญานาคดำครับที่ปกครองทะเลแถบระนองทะเลอันดามัน
แตกต่างกันยังไงคุณพญานาคทั่วๆไปแถบอีสานนะสมมุติเนาะกับพญานาคแถวระนองเนี่ย
ลักษณะเด่นของเขาก็จะเป็นกายสีดำทองครับ
อืม อ๋อโทนก็จะเป็นออกดำๆหน่อยทะมึนทะมึนแต่ว่ามีสีทอง
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
โอเคแทรกเข้ามาแต่เท่นะเท่นะ
ใช่ครับ พญานาคจะเริ่มจากตรงนี้ครับเพื่อล้อขึ้นมาที่ body แล้วก็เพื่อชูหน้าตรงนี้ให้
อืม
เด่นแล้วก็มีรัศมีครับรัศมี
ครับ อืม
รอบแล้วก็มีบริวารล้อมรอบ
อ๋อนี่คือบริวารของพญานาคทั้งหมด
ใช่ใช่ครับ
นี่ก็สไตล์นี่คุณก็ inspiration คุณชัดเจนแหละ แนวเนี้ยก็คือคล้ายๆบัมหน่อยเนาะตรงนี้โอเค สวยสวยมาตอนนี้มาถึงข้างนี้มั่ง
พระเอกก็คือจะเป็นตัวครุฑ
อันนี้คือครุฑแล้วนะ
ครับผมเป็นครุฑก็จะลงมาถึงนะครับ
อื ม อืมนี่ไปนี่แผลนะ
อันนี้มีมีแผลนิดนึงครับอ่า
อ่าไม่นิดนะเยอะเหมือนกัน
อ่าครับ
นานยังไง
เร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้
มาทำอะไรมาขี่รถเหรอ
ครับอุบัติเหตุนิดหน่อยครับ
อ่าบิ๊กไบค์
ไม่ไม่ครับ
อ๋อ เมียฟัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
โอเคอันนี้ก็คือคือครุฑเนาะโอเค
ครับ
ครับยังไม่เสร็จน่าจะได้สักแปดสิบเปอร์เซ็นต์ละ
อืม นี่เผลอๆพอแผลหายก็ต้องมาซ้ำหน่อยนะหรือปะมันมันสัก
อาจอาจจะมีครับแต่ต้องให้แผลหายดีก่อน
ใช่ไหมอันนี้ถือว่าเดี๋ยวขึ้นเป็นแบบคีลอยด์แล้วป่ะฮะ
ใช่ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ปกติแล้วถามเป็นความรู้เลยแจ็คว่าปกติคีลอยด์เนี่ยเวลาจะสักทับสักกลบอะทำได้ไหม
ทำได้ครับทำได้แต่ต้องให้แผลหายดีก่อนผิวปรับสภาพเรียบร้อย
คือผิวหายดีร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่มีปัญหาเลย
ใช่ครับ ไม่มีปัญหา
โอเคอ่ะรู้กันไว้นะสำหรับใครที่มีแผลคีลอยด์สามารถทำกันได้นะครับผมสักได้โอเคแล้วทำไมถึงเลือกลายนี้ครับหมอ
ใช่
ก็อันนี้ให้ให้คุณแจ็คเขาออกแบบทั้งแขนเลยครับ
อ๋ออ่ะแจ็คอันนี้เป็นครุฑในสไตล์ของคุณ
ครับ อันเนี้ยผมออกแบบให้ครุฑดูมีความน่าเกรงขามครับ
อืมนี่คือศีรษะท่านเลยนะขึ้นมาข้างบนตรงนี้แล้วอ๋อนี่ก็ใส่สร้อยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
สร้อยแบบว่าสไตล์ของคุณเลยอ่ะ
ใช่ผม
ที่เวลาคุณสักให้ให้ให้คนอย่างฝรั่งคนนั้นน่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่านี่ดูดีเท่มากเลยอ่ะเนี่ยก็คือจากครุฑแล้วก็มีสร้อยที่แบบดูเป็นยักษ์ตรงนี้ผมชอบงาน Black and Grey คุณว่ะ
ขอบคุณครับ
เออส่วนตัวผมว่าคุณแม่ง Black and Grey คุณแม่งสวยมือเนี่ยมันต้องมาแบบนี้นะแบบวางพาดอะไรให้มันดูเป็นแบบ oversize หน่อยๆนะไม่ต้องเต็มหน้าก็ได้อะ
ครับ ผมผมใช้ผมใช้ตรงนี้เป็นดวงตา
เออ
ครับ
มันก็เลยดูมีมิติขึ้นมา
ใช่ใช่ครับ
ถามหน่อยชิ้นนี้เนี่ยคุณสักอยู่กี่ชั่วโมงอะ
เกินสี่สิบชั่วโมงแล้วเนาะ
ครับ
สี่สิบรอบหนึ่งกี่กี่ชั่วโมง
เกินแล้วใช่ ว่าแบบสี่ชั่วโมงครับประมาณ
อ๋อคุณสักประมาณแค่ประมาณสี่นะโอเคโอเคโหเป็นสิบรอบเลยทำไมแจ็คไม่สักนานกว่านั้นนะ
ประมาณนี้ใช่ครับประมาณนี้ ผมคิดว่าความอดทนของคนเนี่ย
เออ
หลักๆแล้วประมาณสี่ชั่วโมงกำลังสบายครับแต่ถ้าเกินกว่านั้นเนี่ยมัน
มันจะไม่มีความสุขแล้วมันจะเริ่มพยายาม
ใช่ใช่มันมันจะเริ่มใช่แล้วผมไม่อยากให้รู้สึกว่าเราต้องอดทนมากเกินไป
อืม อ่า
คนไทยอยู่ที่ประเทศไทยอยู่แล้วยังไงก็มาได้
อืม
นั้นก็มาอีกได้ครับ
โอเค โอ้กำลังลอกงี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ <laughs> ขายของหน่อยนี่หมอไหนๆก็ไหนๆแล้วนี่นี่เลยครับหมอจะทำให้หมอเนี่ยดูแลรอยสักของหมอได้ง่ายยิ่งขึ้นแน่นอนให้หมอลองทาดูตรงนี้
ผม
อ่าทาทา เป็นไงซึมลงผิวแล้วไหม
ซึมไวมากทาตรงนี้ไปครับ
อืม นี่
แป๊บเดียวเอง
ครับนี่มีตัวนี้ปุ๊บนี้เดี๋ยวมาทุกวันเลยนะ บินทุกวันเลยนะแผลหายเร็วขึ้น โอเคอ่ะฝากด้วยนะครับสำหรับใครที่รักรอยสักตัวจริงดูแลให้ดีนะครับรอยสักสำคัญมากฝากด้วยนะ <laughs> แล้วเดี๋ยววันนี้โปรเจกต์ของแจ็คที่จะทำต่อไอตัวหมอมีอะไรฮะ
ผมจะทำสีเหลืองด้านบนที่เป็นรัศมีตรงเนี้ยครับ
โอเคเดี๋ยวมาดูหน่อยนะครับผมอ๋อโอเคตรงนี้ก็จะทำคือช่วงนี้ทั้งหมดเนี่ยก็จะทำเป็นสี
ใช่ครับจะเป็นเป็นเหลืองครับ
เป็นเหลืองขึ้นมา
เหลืองที่เป็นรัศมีใช่ครับ
ถามเลยแล้วกันเดี๋ยวนี้เราคิดเป็นชั่วโมงหรือเราคิดเป็นลายหรือไงอ่ะ
เป็นชั่วโมงครับ
อ่ะเงี้ยเพราะใครสนใจจะมาสักกับแจ็ควิธีการแรกที่ต้องทำคือ
วางมัดจำเพื่อรอคิวออกแบบครับ
ตอนนี้คิว
ประมาณสี่ถึงห้าเดือนครับ
อ่ะสี่ถึงห้าเดือนกำลังดีกำลังดีบางคนนี่เป็นปีผมว่ามันนานไปหน่อย <laughs> อ่ะสี่ถึงห้าเดือนโอเค
ครับ
แล้วก็โทรมาคุยว่าจะว่าจะว่าจะสักอะไร
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่แล้วเราสักลายใหญ่อยู่แล้วถูกต้องป่ะ
ใช่ครับ
เล็กๆคงไม่หรอกส่วนใหญ่ก็
เล็กๆก็ทำบ้างครับแล้วแต่ลูกค้า
อืม โอเคแล้วพอคุยถึงลายปุ๊บออกแบบนานไหมฮะ
ใช้เวลาออกแบบถ้าชิ้นใหญ่ประมาณสองอาทิตย์ครับ
อ๋อสองอาทิตย์เองเหรอหลังหลัง
ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าหลังจากคุยกันแล้วอะนะ
หลังจากคุยกันแล้วรอสี่เดือน
อ๋อคุยกันแล้วรอสี่เดือนพอหลังสี่เดือนปุ๊บก็ประมาณสองอาทิตย์ในการออกแบบ
พอพอถึงใช่ ถึง ใช่ครับ
แล้วก็เข้ามาคุยก่อนหรือว่าสักเลยลุยได้เลย
ออกแบบเสร็จแล้วนัดวันเข้ามาสักได้เลยครับ
อืม โอเคแล้วก็มาดูคิวกันว่าเร่งขนาดไหนอะไรยังไงดูชิ้นงานเป็นหลักชั่วโมงนึงน่าจะอยู่ที่ประมาณสักเท่าไหร่
ใช่ครับ ชั่วโมงสามพันครับ
ชั่วโมงละสามพันโอ้โอเคโอเคโอเคเยี่ยมเลยครับนี่หมอก็โดนไปหลายแล้วนะ <laughs> แต่รอยสักอยู่คุณตลอดชีวิตนะคุณจะมาแบบเออเอาถูกเข้าว่านไม่ได้นะฮะต้องหาช่างที่ดีแล้วก็ผมว่ายังไงอ่ะมันคุ้มค่าอยู่แล้วล่ะผมว่านะคิดดีๆนะฮะเวลาเลือกช่างทั้งทีนะฮะก็ประมาณนี้เนาะเราก็ได้พูดคุยกันแล้วรู้อีกหนึ่งสไตล์มีความเป็นไทยดูเป็นเกราะเป็นอะไรเงี้ยแล้วเขามีความ dark ความดุดันอยู่แล้วและทุกสไตล์ที่เราเห็นในวันนี้นะครับแจ็ค Release นะฮะเขาปฏิญาณตนไว้เลยว่าถ้าเกิดเขาเก่งทุกวันนี้เขาต้องทำงานไทยที่ปฏิญาณตนมาตั้งแต่ตอนที่ก่อนเป็นช่างอ่ะเดี๋ยวคลิปหน้าสักไหนดีจะพาไปเจอช่างเจ๋งๆสไตล์ไหนรอติดตามกันได้ขอกำลังใจด้วยนะครับอะไรครับอะไรครับกดนี่สิฮะ subscribe ให้เราด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องเรานะขอบคุณแจ็คมากนะครับขอบคุณมากครับก็ติดต่อติดตามติดต่อและติดตาม
ครับขอบคุณครับพี่ปอครับ
แจ็คได้ตามนี้เลยนะลิงก์นี้นะอย่างที่บอกไปนะถ้าสนใจงานสไตล์นี้ก็ message มาหาเขานะครับคิวไม่นานมากนะสี่เดือนเองนะฮะแล้วก็เริ่มลุยกันได้เลยแค่แล้วเจอกันขอบคุณมากสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
โย เย่โยเย่โอเค